เอา
แต่ว่าโดนลบ buff ได้นะครับจังหวะนี้และลบเยี่ยงเลยครับผม
โอ้
เรียบร้อยนะครับบาเยกเก็บไปแล้วนะ
ยังไงครับผมโอ้โหแล้วเอ็กด้วย
โอ้โหติดทุกอย่าง ครับผม
โอ้โห ลมแสงกด skill 3ไปช็อตนี้ buff ตัวเองไม่พอสร้าง damage ใส่ฝั่งตรงข้ามด้วย
ทีละ 3,000 ครับเมื่อกี้
โอ้โห
เกือบหมื่น
damage โอ้โหเรียงเกมมาอย่างสวยเลยนะ
ได้ลบ buff นะครับแล้วเป็นใบสันอีกแล้วนะที่คอยยิ้มหวานให้เรานะครับ
โอ้โห
ติดทุกอย่างนะตอนนี้
ก็บาเย็กบาเย็กบาเย็กโอ้
ปรืดโอ้ยติดพิษขนาดนี้
ซัดไปที่บาเย็กเลยนะครับจะไหลตายหรือเปล่าช็อตนี้ใบสันเด้งออกมาโอ้โหไม่ตีบาเย็กด้วย
ครับบาเย็กน่าจะติดพิษตายนะครับโอ้ นี่ก็ใบครับธาตุไปสวยๆเลยนะ
แล้วจุดเลยนะครับไม่รอช้า
โอ้โหนั่น damage เหรอครับนั่นน่ะ
เฮ้ย แรงมาก แล้วก็ดีเคเข้าไปที่ริวเลย
โอ้แล้วพี่ครับผม
แล้วลิงสวนเข้าไปโอ้โห
โอ้โหติดทุกดอก
มีแกนซิ่งอยู่บนหัวด้วยนะแต่ยังติดพี่อยู่
ครับผม แล้วมองต่อยเข้าไปอีกทีเรียบร้อย
โอ้โห แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้ชิซุกะเนี่ยก็คือมีระเบิดอยู่ในสต็อกแล้ว
แล้วติดนะครับ
โอ้โห
เรียบร้อย 40,000นะผม
เรียกได้ว่าทั้งโถมมาแบบ
เรียบร้อย
มาเป็นคลื่นใหญ่เลยเนอะ
ครับผมและมังกี้ก็อตนะฮะได้แชมป์ Thailand Grand Open